มาทัวร์ห้องนะคะ เพื่อฉลองหนึ่งล้าน sub กันทุกคนโซนนี้เลยค่ะ จงก๊กของฉันอันนี้คือบอกเลยว่าโคตรติ่งเกาหลีอะเห็นปะเป็นคอลเลคชันของ บี ที เอส นะคะทุกคน อันนี้คือ rare มากๆ 안녕 สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็ในที่สุดนะคะปอก็จะมาทำคลิปที่ทุกคนเนี่ยรอคอยกันมาเนิ่นนานแล้วนะคะ ก็ประมาณ สองถึงสาม เดือนได้แล้วนะคะ ที่ปอเนี่ยก็เบี้ยวนัดมาหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยปอจะไม่เบี้ยวอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ ปอจะพาเพื่อนๆนะคะ มาทัวร์ห้องนะคะ เพื่อฉลองหนึ่งล้าน sub กันทุกคนยู ฉลองหนึ่งล้าน sub นะคะด้วยการพาเพื่อนๆเนี่ยมาทัวร์ห้องของปอนะคะ ก็บอกเลยว่าห้องปอเนี่ยมันก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายนะแต่ก็สามารถอยู่ได้แล้วก็ทำงานได้อย่างสะดวกสบายแล้วก็สบายใจนะคะ ทุกคนใช่แล้วค่ะ ก็คิดถึงปอกันไหมเอ่ยทุกคนเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยปอเนี่ยลงแต่เกมนะคะ คือไม่ได้มาลง vlog เลยนะคะ ก็คิดซะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิป vlog แล้วกันนะคะ โอเคค่ะ เราจะมาเริ่มจากมุมไหนดีนะคะ ทุกคนแต่ว่าก็อาจจะมีบางมุมที่มันรกอยู่แล้วก็ยังไม่ค่อยเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าปอเนี่ยยังมีของที่ยังไม่มาส่งนะคะ เพราะว่าเนื่องจากติดสถานการณ์โควิด แล้วก็เอิ่มของเนี่ยมันต้องเปลี่ยนเวลาในการนัดส่งนะคะ ก็เลยยังจัดห้องไม่ค่อยเสร็จเท่าไหร่นะคะ ส่วนที่เหลือคือเป็นโต๊ะคอมนะคะ คือโต๊ะคอมอันนี้เนี่ยปอเนี่ยซื้อมาใช้แค่ชั่วคราวนะคะ เป็นของอีเกียเนาะ คืออันนี้เนี่ยมันเล็กเกินไปแล้วก็มันโยกเยกค่ะทุกคน ปอก็เลยสั่งโต๊ะนะคะ ไปที่ร้านหนึ่งค่ะ เออสั่งทำค่ะ แล้วก็ต้องรอประมาณเอิ่มสิบห้าวันถึงยี่สิบวันนะคะ คือก็สั่งมาแบบโคตรจัดหนักเลยค่ะ แล้วก็ราคาที่ปอสั่งไปเนี่ยทุกคนค่ะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะคะ ก็นั่นเลยค่ะ ก็เลยต้องรอของนานนะคะ เพราะว่ามันเป็นไม้แท้นะคะ ส่วนอีเกียอันนี้เนี่ย คือถามว่ามันก็ดีไหม มันดีค่ะ แต่ว่ามันแค่แบบว่ามันเล็กแล้วก็มันแคบไปหน่อยนะคะ เพราะว่าของบนโต๊ะปอเนี่ยมันเยอะแล้วก็มันมีหลายอย่าง ก็เลยวางของไม่พอนะคะ เลยจำเป็นต้องซื้อแบบจัดหนักมาเลยค่ะทุกคน ใช่ค่ะ โอเคค่ะ เราจะไปเริ่มจากโซนที่อยู่ตรงข้างหน้าปอแล้วกันนะคะ ก็อาจจะเป็นโซนที่ค่อนข้างรกนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันยังหาที่วางไม่ได้นะคะ ก็ตรงนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ คือตรงนี้เนี่ยปอเนี่ยยังหาที่วางน้องไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าเอิ่มนั่นแหละค่ะ รอโต๊ะเนาะแล้วก็ค่ะคือเป็นพวกของใช้นะคะ แล้วก็เอ้ยทุกคนมันคือที่แปะจุกนมนะคะ แล้วก็เป็นพวกยาของกินก็มีด้วยนะแล้วก็พวกเครื่องเขียนนะคะนี่เห็นไหม นี่มีมงมีเมาส์ด้วยนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยปอเนี่ยจะเอาไว้วางของกินนะคะแล้วก็พวกน้ำเปล่านะคะแล้วก็อันนี้คือเป็นกล่องเก็บของค่ะทุกคนเอาไว้เอ่มถ่ายลงถ่ายรูปนะคะประมาณนี้เลยค่ะนี่นะคะทุกคนแล้วก็ถัดมานะคะก็จะเป็นโซนนี้เลยค่ะ จงกุ๊กของฉันคือปอเนี่ยซื้อชั้นมาเพื่อวางน้องจงกุ๊กเลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าปอเนี่ยค่อนข้างที่จะบูชายันน้องมากๆเลยนะคะเออแล้วก็ถัดมาคือเป็นโซนนี้เลยค่ะเห็นไหม นี่นะคะ นี่ นี่นะคะถัดมาคือโซนนี้เลยจ้าอันนี้คือเป็นโซนทำงานของปอนะคะนี่เลยก็ประมาณนี้เลยค่ะก็จะมีน้องซีโร่ทูนะคะน้องเคอร์บี้นะคะแล้วก็อันนี้คือเป็นลำโพงเอาไว้ฟังเพลงนะคะแล้วก็ ซี พี ยู นะคะแอบคล้องจองกุ๊กไว้ด้วยค่ะนี่ แล้วก็คีย์บอร์ดอันนี้เลยนะคะที่ปอเนี่ยเพิ่งจะทำคลิปไปนะคะนี่แล้วก็ไมโครโฟนนะคะแล้วก็เมาส์เนาะแล้วก็จอที่สองค่ะประมาณนี้เลยค่ะทุกคนค่ะอันนี้เนี่ยคือปอเนี่ยทำแค่ชั่วคราวนะคะเดี๋ยวรอของจริงมาก่อนค่ะทุกคนบอกเลยว่าจะต้องสวยกว่านี้แน่นอนนะคะนี่นะคะถัดมาก็จะเป็นโซนนี้นะคะอันนี้คือเป็นตู้กระจกเอาไว้โชว์ figure นะคะชั้นที่สองคือนี่เลยบัคไลท์เยียนะคะวูดดี้ของเรานะคะแล้วก็นี่เลยค่ะเป็นเหล่านารูโตะนะคะที่ปอเนี่ยเพิ่งซื้อมานะคะแล้วก็มาเก็บไว้เนาะและก็โซนนี้เลยจ้าอันนี้คือเป็นแบบว่ารวมแหล่งเลยค่ะเห็นไหมก็จะมี Toy Story นะคะมีเอ่อนารูโตะนะคะแล้วก็มีเดอะลาสนะคะแล้วก็สุดท้ายเลยค่ะทุกคนแล้วก็น้องเนสโกะจังนะคะเห็นไหมนี่นะคะพอถัดมาใช่ไหมก็จะเป็นโซนที่ปอเนี่ยเอาไว้แต่งหน้าแต่งตัวนะคะน้ำหอมนะคะมีเทียนหอมด้วยจ้าแล้วก็มีอันนี้เลยค่ะ ลิปของ แม็ก นะคะแล้วก็ของยี่ห้ออื่นด้วยค่ะเห็นไหมเต็มเลยค่ะแล้วก็แล้วก็อันนี้คือเป็นครีมที่ปอใช้ทุกวันนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องครีมเนี่ยเดี๋ยวปอจะมาทำคลิปแยกนะคะทุกคนเปิดตู้กระเดอร์ฟึบนี่นะคะและก็พอเปิดมาใช่ไหมคะจะเป็นพวกอาหารเสริมนะคะคือปอก็จะกินแค่ยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวนะคะนี่เลยนี่นะคะก็ตามนี้เลยค่ะคือปอเนี่ยกินมาหมดไปหลายกล่องมากๆแล้วค่ะเห็นไหมแต่ว่าเดี๋ยวพวกเรื่องความงามเนี่ยปอจะขอทำคลิปแยกแล้วกันนะคะแล้วก็นี่เลยค่ะ เป็นเคสมือถือเนาะน่ารักไหมฮ่าฮ่าฮ่าแล้วก็มีพวกของใช้นะคะมีครีมเนาะแล้วก็มีของกระจุกกระจิกนะคะแล้วก็นี่เลยค่ะขอนำเสนอนะคะทุกคนค่ะนี่เลยนะคะเป็นคอลลาเจนนะคะจากพี่น้ำหนึ่งนะคะก็คือพี่อาจุมาเนาะบอกเลยว่ากินดีมากๆเลยค่ะนี่นะคะเออแล้วก็มีพวกยาเนาะแล้วก็ของใช้นะคะกระจุกกระจิกเนาะประมาณนี้เลยจ้าอ่ะพอแล้ว แล้วก็นี่เลยค่ะ อันนี้คือเป็นเตียงนอนของปอนะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ นอนคนเดียวเนาะ <laughs> โอเค นี่เลย แล้วก็จะเป็นโซนนี้เลยจ้าทุกคน นี่บังทันนะคะ คือแบบว่า I love you มากๆเลยนะคะ อันนี้คือเป็นของสะสมของปอนะคะ บังทันเนาะ นี่เลยค่ะ พี่จินนะคะ แล้วก็พี่จิน แล้วก็พี่จินเนาะ ก็คือบ้าพี่จินมากนะคะ แล้วก็นี่เลยครับ นี่จองกุกของเรานะคะ อันนี้คือบอกเลยว่าโคตรติ่งเกาหลีอะเห็นปะ จริง ติ่งมากค่ะ แล้วก็ถัดมาคือจะเป็นพวกนี้นะคะ figure เนาะ ประมาณนี้เลยนะคะ ห้องปอเนาะ แล้วก็ถัดมาคือ เอ็กโซ นะคะ แล้วก็พวกกระปุกกระเป๋าของปอเนาะ นี่ แล้วก็นี่เลยฮะ ของชงของใช้นะคะ ทุกคนค่ะ ก็คือหมดแล้วนะคะ แล้วก็ถัดมาคือเป็น เครื่องปรับอากาศนะคะ แล้วก็ที่แขวนกระเป๋านะคะ ก็อาจจะแบบว่ารกหน่อยเนาะ แล้วก็นี่เลยค่ะทุกคนค่ะทีวีนะคะ ก็จะมีอันนี้ด้วยค่ะ เอ่ม Nintendo Switch เนาะ อ่า ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นตู้เก็บของของปอนะคะ คือของปอแบบว่าเยอะมากๆเลยอะทุกคน ก็คือจะมีเอกสารแล้วก็จะมีพวกของชงของใช้นะคะ แล้วก็คีย์บงคีย์บอร์ดไร้สายนะคะ แล้วก็ตุ๊กตาของอึนอูนะคะอ่า น่ารักไหมคะทุกคน โอเค ปิดค่ะ แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งนะคะปึ๊บ ชึม โอ้ อันนี้เนี่ยคือเป็นของใช้ของปอหมดเลยนะคะ ก็จะเป็นพวกคีย์บอร์ดนะคะ แล้วก็จอยเกมนะคะ นี่เห็นไหมโคตรน่ารักเลย แล้วก็มีกระเป๋าใส่ของนะคะ นี่ แล้วก็มีกล่อง iPhone นะคะ มี มีกล่องเคสนะคะ ของ Casetify เต็มเลยค่ะ แล้วก็ ปากกานะคะ นี่ที่เก็บคีย์บอร์ดเนาะ จะอยู่ข้างในนี้หมดเลยนะคะทุกคน และปอเนี่ยก็จะมาบอกถึงสิ่งที่อยากจะมานำเสนอมากๆเลยนะคะ ก็ไปหันกล้องแป๊บหนึ่งเด้อ อันนี้นะคะคือเป็นของจากทางร้านคีโปนะคะ เขาก็ส่งมาให้ปอใช้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็คือจะมีทั้งหมดหกสีนะคะ อันนี้คืออะไรคะพี่ปอคะอันนี้เนี่ยมันคือสายที่เอาไว้เสียบกับคีย์บอร์ดนะคะ ก็คือเอาไว้ตกแต่งนะคะ แล้วปอขอมาแกะกล่องนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะคะ มาค่ะ มาแกะกันนะคะ ก็คือว่า มันสวยมากๆทุกคนค่ะ นี่เห็นไหมพอเราแกะมันก็จะเป็นอย่างนี้ข้างในนะคะ เห็นปะก็คือมันจะมีทั้งหมดสองกล่องนะคะ กล่องที่หนึ่งนะคะ แล้วก็กล่องที่สองนะคะ อันนี้เนี่ยทุกคนค่ะ มันทนแล้วก็สีค่อนข้างสวยเลยค่ะ อันนี้คือเป็นสายสีเหลืองนะคะ มาดูกันว่ามันสวยขนาดไหนนั่นจะทุกคน เฟิร์บนี่มันคือสีเหลืองกับสีน้ำเงินนะคะก็คือเอามา match กันนะคะบอกเลยว่าสีสวยแล้วก็ทนมากๆเลยค่ะเดี๋ยวปอจะขึ้นรูปตัวอย่างการใช้งานให้ดูนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะคือตอนนี้เนี่ยปอใช้สีชมพูกับสีฟ้าอยู่ค่ะซึ่งสวยมากๆค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะจากร้านคีโปนะคะก็ใครที่สนใจก็สามารถไปหาซื้อได้นะคะที่เพจคีโปนะจ๊ะบอกเลยว่าเพจนี้เนี่ยของดีของเยอะค่ะแล้วก็ของ rare ก็เยอะด้วยนะคะอย่างเช่น keycap อย่างนี้เออ อันนี้คือเป็นเคสมือถือของปอนะคะนี่เลยของ Casetify ค่ะและก็อันนี้เลยทุกคนเคสมือถือนะคะเป็นของ Casetify เหมือนกันแต่ว่าเป็นคอลเลคชันของ บี ที เอส นะคะทุกคนอันนี้คือ rare มากๆแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเหมือนจะหาซื้อไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่ามันหาซื้อยากมากๆเลยค่ะแล้วก็อันนี้ด้วยจ้าเป็นของบังทันเหมือนกันนะคะนี่เลย บี ที เอส นะคะนี่ก็คือว่าสองอันนี้นะคะเป็นเคสของ บี ที เอส หมดเลยนะคะนี่เป็นคอลเลคชันของบังทันนะคะเห็นไหมสวยมากค่ะแล้วก็ราคาก็คือแรงมากๆด้วยนะคะทุกคนแต่ก็ซื้อมาเพราะว่ามันหาซื้อไม่ได้แล้วนะคะทุกคนอันนี้คือเป็นกล่องแบบกล่องใหญ่เลยนะคะมามาดูกันค่ะทุกคน โอ้แล้วก็อันนี้เลยค่ะเคสมือถือของปอนะคะเห็นไหมจะเป็นเคสที่เราเนี่ยสามารถส่องสวยได้นะคะเห็นไหมเป็นกระจกนะคะเออคืออันนี้แพงมากเลยแต่ว่าก็แพงไม่เท่าบางทันนะคะเพราะว่าทุกคน อันนี้เนี่ย อันนี้นะคะในเว็บเนี่ยประมาณพันสองพันใช่ปะแต่ปอเนี่ยไปสั่งมาแบบ pre-order นะคะแล้วก็เหมือนว่าทางร้านเนี่ยเขาขายปอสามพันอะเขาขายปอสามพันอะแล้วคือปอก็แบบว่าบ้ายอซื้อมาทุกคนค่ะเพราะว่าปัญหาซื้อไม่ได้แล้วค่ะได้มาก็คือไม่กล้าใช้นะคะเดี๋ยวปอจะมาเปลี่ยนเคสมือถือนะคะคือปอเนี่ยเบื่อและอยากใช้เคสใสๆบ้างเนาะมาแล้วก็จะมาติดด้านหลังกันด้วยค่ะทุกคนอันนี้คือเป็นเคสของปออันล่าสุดนะคะเห็นไหมสวยไหมบอกเลยว่าโคตรน่ารักแต่คือปอเบื่อแล้วนะคะนี่ มาใส่เคสใส่กัน ปึ๊บปึ๊บนี่เอาตัวนี้ดีกว่านะคะเป็นหมีน้ำตาลเนาะมาลองทับทาบดูนะคะนี่เห็นปะวิน่ารักมากนี่น่ารักไหมทุกคนดูดิ น่ารักมากเลยอะเย้ทุกคนค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะปอก็ได้พาเพื่อนๆนะคะมาทัวร์ห้องของปอเนี่ยจนครบทุกส่วนแล้วนะคะก็คืออาจจะมีบางส่วนที่ยังไม่ค่อยเรียบร้อยนะคะก็เดี๋ยวปอค่อยมาอัปเดตเพิ่มเติมแล้วกันนะก็คือต้องรอโต๊ะเนี่ยมาส่งเพิ่มนะคะแล้วก็ถึงจะได้จัดห้องใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆแล้วก็น้องๆจะชอบกันนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะเจอกันนะครับ